ประเด็นการแบ่งแยกดินแดนนะคะกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ขบวนนักศึกษามีการจัดกิจกรรมประชามติจำลองเพื่อแบ่งแยกเอกราชที่มอปัตตานีเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะซึ่งตลอดเวลาจากวันนั้นถึงวันนี้นะคะฝ่ายการจัดกิจกรรมก็พยายามที่จะชี้แจงนะคะว่าเป็นไปตามกรอบของกฎหมายเพื่อสันติภาพของชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับฝ่ายความมั่นคงไม่ได้คิดแบบเดียวกันนะครับปรากฏว่าหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงเลยนะครับอย่างกอรมนภาคสี่ส่วนหน้ารวบรวมพยานหลักฐานครับแล้วก็เอาหลักฐานที่ว่าไปปรึกษากับฝ่ายกฎหมายเพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้ที่จัดงานนะครับเรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็เรื่องของการแบ่งแยกดินแดนนั้นมันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าคุณโชติมาจันคงครับได้มีโอกาสลงสนามข่าวไปที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เกาะติดเรื่องนี้มาให้ได้ชมกันครับ
ทำให้รู้สึกว่าในเมื่อเราเป็นประชาชนของคุณแล้วแต่คุณไม่แต่เราไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมหรือว่ายุติธรรมเนี่ย การแบ่งแยกดินแดนอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เราสามารถเลือกได้
สังคมค่อนข้างกดดันนะครับ เอ๊ะทำไมไม่ไม่ไปดำเนินคดีทำไมไม่ทำนั้นไม่ทำ ทางเจ้าที่เองเราไม่ได้นิ่งนอนใจ แต่เราปฏิบัติทุกขั้นตอนด้วยความระมัดระวังและรอบคอบ
เกิดกระแสแบบนี้ขึ้นมาก็ ก็ถือว่า ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยมักจะเอา กฎหมายนำมากกว่า รัฐศาสตร์มานำนะครับถ้าพูดกันเอารัฐศาสตร์เป็นเป็นเป็นธงนำเนี่ยผมว่าเราคุยกันได้
อัสลับเป็นเด็กคนหนึ่งที่เกิดมาพร้อมกับเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนใต้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หากเทียบกับเหตุการณ์ที่ปะทุขึ้นในพื้นที่สีแดงความรุนแรงก็คือ สิบเก้า ปีแล้ว อัสลับเล่าว่าได้ยินเรื่องการแบ่งแยกดินแดนตั้งแต่เกิดและไม่คิดว่าจะเกิดง่าย มองไม่เห็นทางออกว่าหากเกิดการแบ่งแยกดินแดนแล้วจะเป็นอย่างไรจะเกิดอะไรขึ้นและถ้าเป็นไปได้อยากให้ปัตตานีหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเมืองปลอดภาษีมากกว่า อยากให้ส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจในพื้นที่ ลบภาพความน่ากลัวในพื้นที่ลง และหากเกิดการแบ่งแยกดินแดนขึ้นมาจริงๆ ก็มองว่าน่าจะเป็นแค่หัวโขนขึ้นมา ไม่แน่ใจว่าคนที่เข้ามาจะบริหารอย่างไร
เราก็รู้สึกอย่างนั้นนะครับเราไปกรุงเทพไปหาดใหญ่หรือว่า เราเราไปเมืองนอกเราก็ดูประชาชนเขาเวลา ไปไหนมาไหนจะมีหรือเปล่าที่มีตั้งด่านแล้วก็ขอตรวจใบบัตรประชาชนเราไม่ใช่ใบขับขี่นะครับเราจะขับรถไปไหนก็ได้แต่สิ่งที่เขาตรวจสอบไม่ใช่ใบขับขี่เป็นบัตรประชาชนแล้วก็เขาก็ถ่ายซึ่งเข้าบัตรประชาชนเราไปเนี่ยเอาไปถ่ายแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะไปจบอยู่ตรงไหนหรือว่าเอาไป ให้ใครหรือเปล่า ซึ่งมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเลยมันเป็นข้อมูลส่วนตัวครับมันมีทั้งเลขมีทั้งบ้านเลขที่มีทั้งปีเกิดหรือมีทั้งศาสนาเลยที่ระบุว่าเรานับถือศาสนาไหนแล้วก็ รับรู้ได้ว่าชาวมุสลิมในในภาคในสามจังหวัดเนี่ย ค่อนข้างได้รับการ กระทำหรือว่าการตรวจสอบที่ไม่ค่อยยุติธรรมสักเท่าไหร่หากเราใส่สโรงใส่สโรงใส่ เสื้อละหมาดหรือใส่โกปิยอเนี่ย เรามักจะถูกตรวจ ตรวจบัตรอยู่ตลอดเวลาเลยอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นได้ชัด สามจังหวัดเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยใช่ไหมครับ เป็นเป็นส่วนหนึ่งของรัฐไทยแต่สามจังหวัดมักจะถูกกระทำดูกดขี่ถูกตรวจสอบต่างๆมันก็ทำให้รู้สึกว่าในเมื่อเราเป็นประชาชนของคุณแล้วแต่คุณไม่แต่เราไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมหรือว่ายุติธรรมเนี่ย การแบ่งแยกดินแดนอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งหน่อยไหมจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวเลือกเดียวแต่ว่ามันเป็น หนึ่งในตัวเลือกที่เราสามารถเลือกได้ อันนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของอนาคตครับแต่อยากให้มีการแก้ไขที่เป็นรูปธรรม ให้เราได้เห็นชัดว่าเออคุณแก้เออคุณแก้ไขให้เราแล้ว คุณจัดการให้เราแล้วในปัญหาในส่วนของเรา
ภาพการแบ่งแยกดินแดนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เริ่มชัดเจนขึ้นเมื่อขบวนนักศึกษาแห่งชาติจัดกิจกรรมการทำประชามติจำลองคุณเห็นด้วยกับสิทธิในการกำหนดชะตากรรมตนเองหรือไม่ที่จะให้ประชาชนปาตานีสามารถออกเสียงประชามติแยกตัวเป็นเอกราชได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเมื่อวันพุธที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาเข้าใจในอัตลักษณ์ความเป็นมาลายูของคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกวันนี้เด็กรุ่นใหม่พยายามที่จะเอาความรู้ออกมาสู้แทนการใช้ความรุนแรงแต่หากจะทำในเชิงวิชาการนั้นจะต้องมีกรอบที่ชัดเจนอะไรที่ทำไม่ได้อะไรทำได้และทางการเมืองนั้นจะต้องจัดการกำหนดวิถีชีวิตอย่างไรไม่ใช่มาหลอกปลุกปั่นแล้วไม่รับผิดชอบ ประเด็นประชามติแยกดินแดนยังไม่จบง่ายแม้หลายฝ่ายจะออกมาพยายามทำความเข้าใจว่ากิจกรรมของขบวนนักศึกษาแห่งชาติเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาเป็นเวทีเชิงวิชาการและอยู่ในกรอบการแสดงออกเพื่อสิทธิเสรีภาพโดยมีเป้าหมายเพื่อสันติสุขของคนในพื้นที่ แต่ฝ่ายความมั่นคงดูจะไม่คิดแบบนั้นเพราะข้อมูลเชิงลึกจากหน่วยงานที่รับผิดชอบพื้นที่ล่าสุดคือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าทำหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานและหารือกับฝ่ายกฎหมายเพื่อเตรียมดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดงานประชามติเอกราชปาตานีปรากฏว่ากอรมนภาคสี่ส่วนหน้าสรุปแล้วมีหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินคดีทั้งในส่วนของบุคคลและกลุ่มการเมืองบางกลุ่มที่พยายามเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้คาดว่าสัปดาห์หน้าจะเร่งแจ้งความดำเนินคดีอาญากับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมทั้งฝ่ายการเมืองด้วย
สังคมค่อนข้างกดดันนะครับ เอ๊ะทำไมไม่ไม่ไปดำเนินคดีทำไมไม่ทำนั้นไม่ทำ ท่านท่านต้องต้องต้องใจเย็นครับทางเจ้าที่เองเราไม่ได้นิ่งนอนใจ แต่เราปฏิบัติทุกขั้นตอนด้วยความระมัดระวังและรอบคอบ ซึ่ง ในระดับพื้นที่นะครับเราได้มีการตั้งคณะทำงานด้านกฎหมายขึ้นมา ตั้งแต่เกิดเหตุใหม่ๆตอนนั้นแม่ทัพสั่งให้มีการตั้งคณะทำงานด้านกฎหมายจริงเรามีอยู่แล้วเพียงแต่มาเขย่าใหม่ให้ให้ดูกระชับมากขึ้นมีการประชุมกัน หลายรอบทั้งที่เป็นทางการและไม่ไม่เป็นทางการล่าสุดวันนี้ผมก็นั่งเป็นประธานในการประชุมแบบไม่เป็นทางการเมื่อวานผมก็ประชุมเรื่องนี้ แต่นี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการ กำหนดแนวทางในการดำเนินคดี ส่วนจะดำเนินคดีกับใครบ้างอย่างไร ในความผิดฐานอะไรก็คงยังไม่สามารถเปิดเผยได้
นอกจากนี้รองแม่ทัพภาคที่สี่ยังให้ข้อมูลว่าฝ่ายความมั่นคงยังจับตากลุ่มที่มีเป้าหมายแยกดินแดนมาโดยตลอดโดยเฉพาะกลุ่มที่เคลื่อนไหวทางการเมืองใช้ช่องทางการทำประชามติเพื่อแยกดินแดนตั้งเอกราชขึ้นใหม่จริงๆแล้วกลุ่มเหล่านี้มีความเคลื่อนไหวมาอย่างต่อเนื่องไม่ใช่เพิ่งมีแต่บางครั้งสังคมก็มองภายนอกว่าเป็นการเคลื่อนไหวด้วยความรุนแรงด้วยการลอบยิงลอบวางระเบิดแต่ในอีกหนึ่งด้านที่สังคมมองไม่เห็นที่เป็นเหมือนภูเขาน้ำแข็งก็คือเรื่องของการต่อสู้ทางการเมืองการต่อสู้ทางความคิดสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่เขาพยายามต่อสู้เพื่อบรรลุเป้าหมายโดยระดับยุทธศาสตร์ก็คือเป้าหมายการแบ่งแยกดินแดนนั่นเอง
ทีนี้ในเรื่องของการเคลื่อนไหวเนี่ยเขามีการเคลื่อนไหวมาโดยลำดับ แต่บางครั้ง สังคมก็จะมองเห็นเพียงแค่การเคลื่อนไหวด้วยการใช้ความแรงด้วยการลอบยิงลอบวางระเบิด แต่ในอีกด้านหนึ่งที่สังคมมองไม่เห็นเหมือนเป็นภูเขาน้ำแข็ง ก็คือในเรื่องของการต่อสู้ทางการเมือง การต่อสู้ทางความคิด สิ่งนี้ต่างหากถือว่าเป็นสิ่งที่เขาต่อสู้เพื่อบรรลุเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ก็คือการแบ่งแยกดินแดน เพราะฉะนั้นแนวทางในการดำเนินการของทางกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ในในบริเวณที่ที่มีการจัดกิจกรรม ตรวจสอบผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด แล้วก็ตรวจสอบความเชื่อมโยงของพฤติกรรม ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ว่ามันมีความเกี่ยวพันเชื่อมโยงกันอย่างไร เหมือนตามที่ผมบอกว่าลักษณะของ การต่อสู้ของกลุ่มขบวนการเนี่ยเขาไม่ได้แค่มาปึ้งและจบ มันมีที่มาที่ไปทั้งหมด ก็ขอขอให้มั่นใจว่าทาง เจ้าที่ทางกองพัฒนาส่วนหน้าเราจะดำเนินการ ต่อกรณีดังกล่าว ภายใต้กรอบอำนาจหน้าที่ ด้วยความระมัดระวังด้วยความรอบคอบ โดยใช้หลักนิติศาสตร์และหลักรัฐศาสตร์ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยไม่เลือกปฏิบัติ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน เพราะฉะนั้นหากพยานหลักฐานพาดพิงไปถึงบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใด ก็คงเป็นสิ่งที่ ภาครัฐไม่สามารถที่จะ ละเว้นการปฏิบัติ
การเดินหน้าจัดหนักดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมประชามติเอกราชทั้งตัวบุคคลและกลุ่มการเมืองย่อมส่งผลต่อสถานการณ์การเมืองในช่วงไคลแม็กซ์เข้าใต้เข้าไฟทั้งการเลือกประธานสภาและการเลือกนายกรัฐมนตรีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะการเขี่ยลูกครั้งนี้จะไปสอดรับกับคดีที่เปิดเอาไว้แล้วทั้งในส่วนของคดีอาญาและคดีการเมือง คดีอาญาศรีสุวรรณจันยาจากองค์กรรักชาติรักแผ่นดินไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือบชก.เอาไว้แล้วโดยตั้งข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญาเอาไว้หลายมาตรา มาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม กบฏ มาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ ตระเตรียมก่อกบฏ มาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ยุยงปลุกปั่น มาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า กระทำการให้ส่วนหนึ่งส่วนใดของราชอาณาจักรไปอยู่ใต้อำนาจอธิปไตยของรัฐต่างประเทศหรือเพื่อให้เอกราชของรัฐเสื่อมเสียไป หากกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าแจ้งความใหม่เช่นแจ้งกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองปัตตานีในฐานะท้องที่เกิดเหตุสำนวนคดีก็จะถูกส่งมารวมกันแต่หากกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าเห็นว่าคดีนี้มีเปิดไว้แล้วก็จะส่งหลักฐานเพิ่มเติมในคดีเดิมของสอบสวนกลางก็ได้เหมือนกัน คดีการเมืองศรีสุวรรณจันยาไปยื่นคำร้องต่อกกต.ให้ไต่สวนความผิดพรรคการเมืองที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมประชามติเอกราชปาตานีโดยชี้ช่องเอาไว้หลายมาตราตามพรบพรรคการเมืองหรือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบสอง กรรมการบริหารพรรคการเมืองที่ละเลยไม่ควบคุมกำกับดูแลสมาชิกปล่อยให้กระทำการฝืนรัฐธรรมนูญและกฎหมาย กกต.มีอำนาจสั่งให้พ้นจากตำแหน่งได้ มาตรา เก้าสิบสอง พรรคการเมืองที่มีพฤติการเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กกต.ชงเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคได้ลามตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคนี่คือผลสะท้อนทางการเมืองไม่ว่าสุดท้ายปลายทางพรรคจะถูกยุบหรือไม่เพราะพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มีอย่างน้อยสามพรรคล้วนเป็นพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลทั้งสิ้น มีประเด็นที่น่าสังเกตอยู่สองประเด็นว่าด้วยเรื่องประชามติเอกราชจะส่งผลสะเทือนอย่างแรงในทางการเมือง ประเด็นแรกหลักฐานที่กอรมนภาคสี่ส่วนหน้ารวบรวมเอาไว้ไม่ได้มีเฉพาะหลักฐานในวันสัมมนาและจำลองทำประชามติเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งพรรคก้าวไกลลอยตัวเพราะคนในพรรคไม่ได้ไปร่วมแม้จะได้รับเชิญและมีภาพประชาสัมพันธ์ในโปสเตอร์ของงานก็ตามแต่หลักฐานที่กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าเก็บรวบรวมเอาไว้มีย้อนไปถึงกิจกรรมอื่นๆที่คล้ายคลึงกันและการปราศัยหาเสียงประกาศนโยบายของพรรคการเมืองช่วงก่อนการเลือกตั้งด้วยซึ่งหลักฐานพวกนี้อาจพันไปถึงพรรคก้าวไกล ประเด็นที่สองกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าน่าจะมีหลักฐานในมือครบถ้วนนานแล้วแต่น่าแปลกที่ยังไม่ยอมเข้าแจ้งความดำเนินคดี กระบวนการทางกฎหมายโดยเนื้อแท้แล้วไม่ง่ายที่จะเอาผิดได้เพราะแต่ละมาตราตามประมวลกฎหมายอาญาที่ยกมาล้วนมีวลีกำกับว่าใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายสรุปง่ายๆแบบกำปั้นทุบดินก็คือการก่อกบฏแค่คิดอยู่ในหัวหรือพูดออกมาตะโกนออกมายังไม่น่าจะมีความผิดเพราะต้องใช้กำลังหรือตระเตรียมกำลังพลหรืออาวุธด้วยจึงจะเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายเช่นเดียวกันกับการไปพูดบนเวทีสัมมนาว่าต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเพื่อเปลี่ยนรูปแบบของรัฐก็เคยมีคดีตัวอย่างเมื่อไม่นานมานี้ซึ่งศาลยกฟ้องฉะนั้นเป้าหมายที่แท้จริงของการเขี่ยลูกทางกฎหมายน่าจะเป็นเป้าหมายทางการเมืองเป็นหลักมากกว่า คำถามที่แหลมคมต่อสถานการณ์ก็คือวิธีการแบบนี้จะแก้ปัญหาได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นความคิดอยากแยกดินแดนในโลกยุคปัจจุบันแก้ไขได้ด้วยกฎหมายและการลงโทษแน่หรือ บทเรียนจากแคว้นกาตาลุญญาของสเปนแม้ไปไม่ถึงเอกราชในทางกฎหมายแต่เปลี่ยนความคิดความเชื่อคนพื้นที่ไม่ได้หรือทางออกที่แท้จริงคือการทำความเข้าใจการกระจายอำนาจการสร้างการมีส่วนร่วมและการร่วมพัฒนาอย่างจริงใจ
ที่ผมมองว่า พอกระแสแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยการนำเสนอข่าวก็เป็นส่วนหนึ่งที่ คล้ายๆว่าปลุกให้เกิด ความหวาดกลัวขึ้นมานะครับ ในเชิงลักษณะเหมือนกับหวาดกลัวปัตตานีนั่นแหละนะครับ ปัตตานีโฟเบียที่ผมว่ามันน่าจะจริงๆมันมีมานานแล้วไงแต่ว่าอยู่ที่ว่า บริบทแล้วก็จังหวะเวลานะครับแล้วก็ในยุคนี้มันก็เหมือนแหละ ข่าวมันไวนะครับ ก็ ก็ไม่เห็นเรื่องเป็นเรื่องที่ที่แปลกเพราะว่า เอ่อเรา เรียนรู้นะครับเรื่องรัฐะนะครับเรื่อง วิชาว่าด้วยรัฐนะครับ ก็ไม่ไม่ได้มีอะไรนะครับแล้วก็เป็น เขาบอกแล้วว่าเป็นการทดลองนะครับเป็นประชามติจำลองนะครับ แล้วต่อท้ายไปว่าเพื่ออยู่ในกรอบของกฎหมาย แล้วก็ไม่ได้ว่าเป็นเป็นจริงอะไรนะครับแล้วก็คนก็ไม่ถึงร้อยคนเป็นหลักสิบ แล้วก็เกิดกระแสแบบนี้ขึ้นมาก็ ก็ถือว่า ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยมักจะเอา กฎหมายนำมากกว่า รัฐศาสตร์มานำนะครับถ้าพูดกันเอารัฐศาสตร์เป็นเป็นเป็นธงนำเนี่ยผมว่าเราคุยกันได้
ขณะที่อาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เสนอว่าเรื่องประชามติเอกราชหรือประชามติแยกดินแดนนั้นเป็นเรื่องประเด็นอ่อนไหวและสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายตามที่หลายฝ่ายออกมาระบุแต่การขับเคลื่อนเรื่องประชามติยังสามารถกระทำได้และอาจเป็นทางออกสำหรับปัญหาของจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วย นั่นก็คือการลงประชามติรับรองแผนกระบวนการสันติภาพ ซึ่งจะเกิดจากโต๊ะเจรจาที่ทุกฝ่ายซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งมีส่วนร่วมอีกครั้งหนึ่ง ต้องเป็นกระบวนการที่คู่ขัดแย้งทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วม เมื่อได้ข้อตกลงร่วมกันจะเป็นแผนกระบวนการสันติภาพแล้ว ก็จะเปิดให้ทำประชามติ เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการสันติภาพอย่างแท้จริง แต่สิ่งที่ยากและท้าทายก็คือ ประชาชนต้องเข้าใจแผนสันติภาพอย่างละเอียด และต้องรู้ว่าตัวเองได้หรือสูญเสียอะไร เพราะหากไม่เข้าใจจะกลายเป็นกรณีแบบโคลอมเบีย คือฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายต่อต้านยอมรับกระบวนการสันติภาพ แต่ฝ่ายประชาชนลงมติปฏิเสธแผนสันติภาพ ซึ่งจะทำให้กระบวนการทั้งหมดย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น โชติมาจันคง ตัวจริงสนามข่าว รายงาน
ซึ่งจริงๆแล้วนะคะตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งระบุเอาไว้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยพื้นแผ่นดินไทยไม่สามารถที่จะแบ่งแยกได้แล้วใครที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องไปอยู่ในเบื้องหลังของเรื่องนี้ก็จะถูกจับกุมดำเนินคดีสูงสุดมีโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตเลยทีเดียวค่ะ
ทั้งหมดนี้คือตัวจริงสนามข่าวนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการตัวจริงสนามข่าวย้อนหลังได้นะครับ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ชื่อเดียวกันเลยนะครับ กลับมาเจอกับตัวจริงสนามข่าวได้ใหม่นะครับ ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงตรงแล้วก็สี่ทุ่มตรง ช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ